ทาง Samsung เนี่ยได้ปล่อยการอัปเดตใหม่นะครับผมซึ่งสามารถทำให้โทรศัพท์เราเนี่ยอัดวิดีโอหน้าจอได้ครับผม ครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับ Channel nonadee Production นะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตนะครับผมโทรศัพท์มือถือของ Samsung นั่นเองนะครับผมซึ่ง ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาที่ผมได้อัปเดตโทรศัพท์ไปก็คือทาง Samsung เนี่ยได้ปล่อยการอัปเดตใหม่นะครับผมซึ่งสามารถทำให้โทรศัพท์เราเนี่ยอัดวิดีโอหน้าจอได้ครับผม ดีนะครับผมซึ่ง เป็นฟีเจอร์ใหม่ที่ Samsung ได้ทำเข้ามานะครับผมซึ่งผมเนี่ยก็ได้รอมานานเหมือนกันนะครับจากที่ได้ใช้ Samsung มาก็หลายปีเหมือนกันนะครับผมซึ่งเวอร์ชันที่ผมใช้อยู่ในโทรศัพท์เครื่องนี้ก็คือเป็น Android สิบ นะครับผมซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะสามารถอัดวิดีโอหน้าจอของโทรศัพท์มือถือของ Samsung ได้หรือเปล่านะครับผมก็ใครที่ดูคลิปอยู่ตอนนี้ก็ลองดูโทรศัพท์ของตัวเองนะครับว่ามันมีการอัปเดตโทรศัพท์อยู่หรือเปล่านะครับผมก็ลองไปอัปเดตกันดูนะครับผมซึ่งฟีเจอร์อัดวิดีโอหน้าจอนี้นะครับผมก็เวลาเราอัปเดตโทรศัพท์มือถือเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะอยู่ในแถบบาร์ด้านบนนะครับผมของผมก็จะอยู่แถบบาร์ด้านบนแล้วก็เลื่อนมานะครับผมซึ่งมันจะเขียนว่าตัวบันทึกการอัดวิดีโอหน้าจอนะครับผมซึ่งก็สามารถกดอัดได้เลยนะครับผมมันก็จะมีบอกว่าเราจะอัดวิดีโอแบบเฉพาะเสียงที่มาจากมัลติมีเดียอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็อย่างต่อไปก็คืออัดมัลติมีเดียด้วยแล้วก็อัดไมโครโฟนจากโทรศัพท์มือถือของเราด้วยนะครับผมแล้วก็อย่างที่สามก็คือไม่อัดเสียงใดๆนะครับผมก็ลองไปใช้กันดูนะครับผมซึ่งในการอัดวิดีโอหน้าจอนี้คุณจะเห็นนะครับผมตอนนี้ผมอัดวิดีโอหน้าจอไปแล้วนะครับผมเนี่ยครับมันจะมีฟีเจอร์คือมีปากกาด้วยครับผมมีปากกาสามารถวาดได้ด้วยนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับผม อ่าเป็นไงครับเท่ไหมล่ะ เนี่ยครับ เราสามารถวาดได้นะครับวาดบนหน้าจออะไรต่างๆได้นะครับผม อ่ากดกลับได้ด้วยนะครับ สมมติว่าเราไม่เอาอย่างเงี้ยเราสามารถกดกลับได้อะไรอย่างเงี้ยครับ สมมติว่าเราอาจจะทำคลิปสอนอะไรต่างๆนะครับเราสามารถเขียนวาดได้ด้วยอย่างนี้อ่าเห็นไหมครับ มีนาอะไรต่างๆนะครับผมสามารถเขียนได้ด้วยนะครับโอ้โหเป็นฟีเจอร์ที่ดีมากนะครับของ Samsung ที่ได้ทำขึ้นมานะครับผม ก็ วันนี้ผมก็มาแนะนำแค่นี้แหละครับไม่มีอะไรมากนะครับเพราะเป็นเรื่องที่ตื่นเต้นเหมือนกันครับสำหรับผมนะเพราะว่าผมเนี่ยไม่เคยได้อัดวิดีโอหน้าจอจาก Samsung แบบ แบบนี้ได้เลยนะครับผมซึ่งต้องใช้แอปนอกในการอัดวิดีโออะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งบางทีอาจจะอัดวิดีโอ ดูยูทูบไปอยากอัดโอ้ยอยากลง story ไอ จี อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเราก็สามารถอัดได้โดยตรงจากโทรศัพท์ของเราแล้วนะครับผมอ่าแล้วก็ไม่ต้องใช้แอปอื่นแอปนอกอะไรต่างๆครับให้มันเปลืองเครื่องของเรานะครับผมก็ถือว่า Samsung ก็น่าจะเข้าใจกลุ่มลูกค้านะครับให้สามารถอัดวิดีโอหน้าจอได้นะครับผมซึ่งก็เป็นฟีเจอร์ที่ดีดีมากๆนะครับผมก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมก็มาอัปเดตแค่นี้นะครับผมหากผมพูดให้ข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมว่าเออ Samsung มันมีนานแล้วหรือเปล่าหรือว่ามันเพิ่งมีอะไรต่างๆก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมก็ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปการแจ้งเตือนคลิปต่อไปนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ